สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการค่ะ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการ ก็คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้เราทราบถึงคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าหรือบริการนั้นๆ จริงๆแล้วเด็กๆน่ะเห็นเครื่องหมายเหล่านี้ตามสินค้าต่างๆ หรือบริการต่างๆนะคะ ในชีวิตประจำวันมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆน่ะลองไปดูวิดีโอก่อนว่า เครื่องหมายเหล่านี้เนี่ยมีความหมายอย่างไรนะคะ ไปชมค่ะ
ตอนอย.มีหน้าที่อะไร
ปลากระป๋องมีเครื่องหมายอย.ยาสีฟันก็มีอย.ขนาดน้ำยาล้างจานก็ยังมีเครื่องหมายอย.
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือที่เรียกสั้นๆกันจนติดปากว่าอย.มีหน้าที่กำกับดูแลคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ สถานประกอบการและโฆษณา รวมไปถึงปกป้องและคุ้มครองสุขภาพประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพยังไงล่ะ
ลองยกตัวอย่างสิ
ผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุภัณฑ์ปิดสนิทก็พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มบรรจุขวด
แล้วยาล่ะ
ครอบคลุมยารักษาโรคทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบัน ยาแผนไทย หรือยาแผนโบราณ
เครื่องสำอางล่ะ
เช่น สบู่ แชมพู ยาสีฟัน รวมไปถึงครีมหน้าใส และอีกสารพัดครีม
ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์ล่ะ
เช่น เข็มฉีดยา ถุงมือแพทย์ ถุงยางอนามัย
งานเยอะเนาะ
อย.ยังมีหน้าที่กำกับดูแลผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน เช่น พวกน้ำยาทำความสะอาดพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำ หรือพวกยาฆ่าแมลง แถมด้วยการกำกับดูแลวัตถุเสพติดอีกต่างหากอย.ยังช่วยส่งเสริมและพัฒนาผู้บริโภค ให้มีศักยภาพในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกต้อง เหมาะสม ปลอดภัย และคุ้มค่า
รวมถึงการร้องเรียนเพื่อปกป้องสิทธิเพื่อผู้บริโภคด้วยใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะครับ
อย.ก็ทำหน้าที่เฝ้าระวัง กำกับ และตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์สุขภาพ สถานประกอบการ และการโฆษณา รวมทั้งส่งเสริมผู้บริโภค ให้มีศักยภาพในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกต้อง เหมาะสม ปลอดภัย และคุ้มค่าไงล่ะ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อย. Smart Application หรือ www.oy.com
คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ โดยเฉพาะการเลือกของกินของใช้ หลายคนมองข้ามเรื่องของคุณภาพ ทั้งที่เป็นสิ่งจำเป็น จริงๆ แล้วถ้าทุกคนสังเกตให้ดี เราสามารถเลือกมีชีวิตที่มีคุณภาพได้ แบบง่ายๆ เพียงแค่จดจำให้ติดตาเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐาน ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป เป็นเครื่องหมายที่แสดงกับผลิตภัณฑ์ทั่วไป เพื่อรับรองว่ามีคุณภาพเป็นไปตามที่มาตรฐานกำหนด เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนี้ ส่วนใหญ่จะพบในสินค้าประเภทอุปโภคบริโภค เช่น น้ำดื่ม อาหารสำเร็จรูป อุปกรณ์กีฬา วัสดุสำนักงาน เป็นต้น โดยผู้ผลิตสามารถยื่นขอใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนี้ได้ด้วยความสมัครใจ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค และเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่เศรษฐกิจของประเทศ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ ส่วนใหญ่จะพบในอุปกรณ์ของเครื่องใช้ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ของเด็กเล่น หมวกกันน็อก วัสดุก่อสร้าง เป็นต้น เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่แสดงบนสินค้าโอท็อปหรือผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ผ้าทอ ลูกประคบ สินค้าจักสาน เป็นต้น เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างความน่าเชื่อถือ มีคุณภาพตามที่มาตรฐานกำหนด อย่าลืมจดจำ สังเกตให้ติดตา เลือกชีวิตที่มีคุณภาพ เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐานทั้ง 3 แบบ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ที่นักเรียนชมจบไปแล้วนั้นนะคะ เป็นแค่เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าบางส่วนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ มีชื่อว่าเครื่องหมายฮาลาลค่ะ เครื่องหมายฮาลาลเป็นเครื่องหมายที่ใช้กำกับสินค้าของอิสลามนะคะ ซึ่งรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย หมายความว่าเมื่อคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเห็นเครื่องหมายชนิดนี้บนฉลากสินค้านะคะ อาหารชนิดใดเนี่ย ก็สามารถซื้อไปรับประทานได้ค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เป็นเครื่องหมายที่เด็กๆพบได้ในบ้านของเด็กๆนะคะ คือเครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ 5 ค่ะ เป็นเครื่องหมายที่รับรองผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการประหยัดไฟนะคะ ซึ่งจะพบตามเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ตอนนี้เครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ 5 นั้นเขามีแบบใหม่มาแล้วค่ะ ก็คือเป็นแบบสีน้ำเงินอันนี้เห็นไหมคะ มันจะมีดาวด้วยนะคะ ถ้าผลิตภัณฑ์อันไหนนะคะ มีดาวมากก็แสดงว่าประหยัดไฟเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปเป็นเครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสินค้าสีเขียว เป็นเครื่องหมายเพื่อรับรองผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น ตู้เย็นหลอดไฟเป็นต้นนะคะ และเครื่องหมายสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้กันวันนี้ก็คือ เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัยนะคะ เป็นเครื่องหมายที่รับรองคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้านความปลอดภัยในด้านการใช้งานเป็นสำคัญ คือถ้าสินค้าใดนะคะได้รับเครื่องหมายนี้ นักเรียนก็จะมั่นใจได้ว่าสินค้านั้นนะคะ จะปลอดภัยต่อชีวิตของนักเรียนเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ไปทบทวนนะคะ บทเรียน และเมื่อนักเรียนทบทวนเสร็จแล้ว นักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบนะคะ ในลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ